Two, two, three, two, one, two, two. A blue, two, one. I'm a rich to what bridge. I'm a bridge.
น้องนายพูดภาษาอะไรลูก หนูพูดภาษาอะไร ภาษาอะไรไหนบอกแม่ดิ
อาบีดาเบอรี่ ไอ ไอ บี ซี ดี ไอ บี ไอ บี ไอ ไอ วีตาเจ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 
A N มด
บีบราเจปูจาเจเจเจ
ตั้งใจสิลูก อ่ะ แม่ถาม นี่สีลาย นี่สีลาย
เลแดง
นี่สีอะไร
สีสีสีเลเล
Green
กรีนสีเขียว
นี่สีลาย
เหลือง
เหลืองภาษาอังกฤษเอ้ยอย่าทิ่มตาพี่นาย เหลืองภาษาอังกฤษอะไรลูก น้องนายอย่าทำน้องนะ สีเหลืองอะไรลูก
เลแดง
เหลืองเนี่ย เหลืองภาษาอังกฤษ เย็นอะไร
แดง
เย็นอะไร
Yellow.
น้องไฟดูไอหมานี่